ครุบิจะกิติมันตังมะอะอุโอมพญาครุฑลุดลุดแล้วรวย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาครุฑกับเรื่องเล่าและความศรัทธาตำนานองค์พญาครุฑ ครุฑในศิลปะแบบจีนของรองศาสตราจารย์ดร.สุวัฒน์ แสนขันติยรัตน์เล่าถึงการสร้างศิลปกรรมรูปครุฑ จากอดีตสมัยสืบสานสู่ปัจจุบันในภูมิภาคเอเชียในวารสารวิถีสังคมมนุษย์ว่า ครุฑในประเทศจีนเป็นสัตว์ที่อยู่ในพุทธศาสนานิกายมหายาน ส่วนตำนานเรื่องครุฑมหายานจีนนิกายนั้น ปรากฏบทบันทึกที่กล่าวถึงครุฑว่า เป็นหนึ่งใน8มังกรฟ้า ชื่อเจียโหลหล่อหรือจินชื่อเหนียว ซึ่งอยู่ในสมัยราชวงศ์สุยประมาณ 1,800 ปีก่อนคริสตกาล และจะกล่าวถึงเทพหรือเซียนในบทบาทของผู้ปกครอง คุ้มครองพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับแนวคิดของชาวญี่ปุ่น ที่นับถือพุทธนิกายมหายาน แต่แตกต่างกันเรื่องของการเรียกชื่อ และรูปร่างหน้าตา รูปร่างของการแต่งกาย แต่ก็มีส่วนคล้ายคลึงกันนะครับ คือในประเทศจีนมีศิลปกรรมรูปครุฑที่ปรากฏได้เห็นจะประดิษฐ์ตั้งอยู่ในศาลเจ้า ตามความเชื่อของชนพื้นบ้านแบบจีน ซึ่งจะคล้ายกันกับในประเทศญี่ปุ่น ความเชื่อเรื่องครุฑของคนจีนนั้น ในพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า ครุฑหรือที่ชาวจีนเรียกกันว่า เจียโหลหล่อ ซึ่งแปลว่าพญานกร่างสีทองแดง เป็นหนึ่งในอมนุษย์ทั้ง8ที่เรียกกันว่าเทียนหลงป่าปู้ บางครั้งเรียกกันว่าป่าปู้จัง หมายถึงมังกรฟ้า8ประเภท หรือ8เทพอสูรมังกรฟ้า อันประกอบไปด้วย เทียนจ้งคือฟ้า หลงจ้งคือมังกร เย่ชาคือยักษ์ เจียนต้าพอคนทัน อาซิวหล่ออสูร เจียโหล่หล่อครุฑ จินหน้าหล่อ กินนอน และหม่อฮู่เหลี่ยเจียมโหราช ส่วนที่เรียกกันว่ามังกร8ประเภทนั้น เป็นเพราะว่าในอมนุษย์ทั้ง8ถือว่าเทียนจ้งคือฟ้ากับหลงจ้งคือมังกรสำคัญที่สุด ดังนั้นเมื่อยามใดที่มีการเรียกขานถึงอมนุษย์ทั้ง8ก็จะนิยมเรียกสั้นๆว่ามังกรฟ้าเทียนหลง ซึ่งตามตำนานฝ่ายจีนก็ได้กล่าวไว้ด้วยว่าเทพอสูรทั้ง8คล้ายมนุษย์แต่มิใช่มนุษย์ และเทพทั้ง8ก็ต่างวาดหวังจะบรรลุในมรรคผล ดังนั้นเมื่อยามใดที่พระภิกษุประกอบพิธีกรรมสวดมนต์ภาวนาต่อองค์พระโพธิสัตว์ เมื่อยามนั้นเทพอสูรทั้ง8ก็จะมาร่วมรับฟังสวดมนต์ภาวนานั้นด้วย ทั้งนี้ในคติความเชื่อพุทธศาสนามหายานจีนนิกายบันทึกว่าครุฑหรือเจียโหลหล่อเป็นหนึ่งในมังกรฟ้า8ประเภทที่บำเพ็ญเพียรเพื่อหวังบรรลุมรรคผลในพุทธภูมิ ร่างกายของครุฑแบบจีนนั้นจะมีกายสีทอง เบื้องบนศีรษะประดับด้วยมงกุฎมุกวิเศษ ร่างกายส่วนบนเป็นดั่งมนุษย์ทั่วไป แต่ส่วนศีรษะและส่วนร่างกายเบื้องล่างจะมีลักษณะคล้ายกับนก มีปีกอันกว้างใหญ่ถึง 336 หมื่นลี้ และบนตัวปีกมีสีสันแพรวๆถึง5สี ยามใดที่ปีกทั้งสองข้างแผ่กางออกมาจะบดบังแสงพระอาทิตย์ให้ดับมืดลงทันที นอกจากนี้เรื่องครุฑหรือเจียโหลหล่อที่ชาวจีนนิยมเรียกชื่อนี้ เชื่อว่าครุฑอาศัยอยู่บนสวรรค์ มีพละกำลัง มีอิทธิฤทธิ์มาก แต่ยังต้องอยู่ในการปกครองของราชาแห่งครุฑที่มีชื่อว่าเหวยเตอร์ต้าเซินต้าหมาน ทั้งนี้มีอีกความเชื่อหนึ่งว่าครุฑกับนาคเป็นศัตรูกันในตำนานของจีนโบราณ เขียนไว้ว่าราชาแห่งครุฑจะจับราชามังกร ซึ่งหมายความว่านาคนั่นเอง ด้วยมังกรหรือนาคมีพิษอยู่ในตัว เมื่อครุฑกินเข้าไปในร่างกาย ครุฑก็เต็มไปด้วยพิษร้าย เมื่อคราวที่ครุฑจะต้องสิ้นชีพ จะต้องบินขึ้นท้องฟ้า7ครั้ง แล้วล่วงหล่นลงมาที่ยอดเขาจังกังหลุนซาน ซึ่งเรียกว่าภูเขาธรรมจักรทอง ซึ่งณภูเขาลูกนั้นจะเป็นที่เต็มไปด้วยพิษร้ายของครุฑที่คายไว้ก่อนสิ้นชีพ อันเป็นตำนานที่ชาวจีนเล่าสืบต่อกันมา ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของครุฑหรือเจียโหลหล่อในแบบฉบับของจีนของรองศาสตราจารย์ดร.สุวัฒน์ แสนขันติยรัตน์นำมาเล่าให้ฟังเป็นธรรมทานแก่ผู้ศรัทธาองค์พญาครุฑทุกท่าน และหากท่านใดมีเรื่องราวเกี่ยวกับพญาครุฑอยากเผยแพร่เป็นธรรมทาน สามารถติดต่อช่องราชาครุฑได้ตามอีเมลใต้คลิปนี้ และหากท่านชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้กำลังใจกับคนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ